Wow!
KONGTAB
บางทีนะครับผมก็เริ่มชักจะท้อกับการเปิดกล่องสุ่มในทุก part ก่อนที่จะเริ่มคลิปแล้วนะครับ แต่ผมว่าเราช่างเรื่องนั้นไปก่อนนะครับ ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมKONGTAB คุงอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิคการเล่น map Death Ball ให้ชนะ 100% กันนั่นเอง เทคนิคแรกเลยเนี่ยที่ผมจะสอนนะครับนั่นก็คือการตั้งค่านี่นะครับในมือถือกับในคอม UI เหมือนกันทุกประการนะครับ แนะนำให้กดตามผมได้เลย กดมาที่ตั้งค่าทางซ้ายบนตรงนี้นะครับ การตั้งค่าเนี่ยมีผลสำคัญอย่างแรกนะครับ low quality นะครับ นี่คือปรับกราฟิกต่ำมากๆนะครับ แต่ว่าแนะนำใครคอมแรงๆอย่าไปปรับเลยภาพไม่สวยเล่นไม่สนุกนะครับ แต่ใครที่แบบคอมไม่แรงมือถือแบบไม่ไหวจริงๆนะครับ แนะนำให้ปิดนะครับ Camera Shake นะครับนั่นก็คือกล้องขยับเวลาที่เราใช้ skill นี่เองนะครับสำหรับคนนะครับที่เป็น motion sickness เนี่ยหรือว่าเมาการเคลื่อนไหวแบบเมาจริงๆอะนะปิดไปเลยนะครับ เพราะบางทีอาจจะทำให้เรามึนหัวได้นะ แต่สำหรับผม motion sickness ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ ขอไม่ปิดแล้วกันนะ Mute Music เนี่ยแนะนำให้ปิดไปเลยนะครับ อ้าวเฮ้ย กดผิด มันต้องกด on นะครับ Mute Music นะแนะนำให้กด on ไว้นะครับ เพราะเพลงมันไม่ได้เพราะอะไรเลยนะ แถมเราอาจจะไม่ได้ยินเสียงลูกบอลเลยด้วยซ้ำนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าการเล่นแบบนี้เนี่ยเราต้องฟังเสียงคนอื่นตีลูกบอลมาเนาะแนะนำให้ mute ไว้เลย ส่วนต่อไปนะครับคือ ability นี่เองนะ ability เนี่ยเราสามารถกดตั้งค่าได้ว่า ability ตรงนี้เราจะให้ปุ่มไหนนะครับไอ้นี่ผมจะไม่สอนเนาะเพราะว่าแล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลเลยนะครับถนัดไม่เหมือนกันเนาะเวลาคนกดอะจบไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคแรกนะครับก่อนที่เราจะไปเทคนิคในสนามจริงๆกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคที่ 2 กันก่อนเลยนะครับซึ่งเทคนิคที่ 2 อยู่ในนี้เนาะนั่นก็คือเราแชมเปี้ยนที่เราจะเล่นกันนั่นเองนะครับซึ่งแชมเปี้ยนในเกมนี้เนี่ยมีทั้งหมด 5 แชมเปี้ยนนะครับซึ่งท่านผู้ชมจะสงสัย เอ้ยพี่แล้วอันที่ 5 มันอยู่ไหนวะทำไมเห็นแค่ 4 ตัว คือมันอยู่นี่นะครับสำหรับสายเทพทรูเนี่ย ก็รู้กันดีนะครับว่าเกม Blade Ball เนี่ยมันก็เริ่ม pay to win มากขึ้นเรื่อยๆ และเกมนี้มันก็คงจะไม่พ้นกับการเสีย Robux นะครับซึ่งตอนนี้ผมมีทั้งหมด 4 แชมเปี้ยนเรียบร้อยนะครับมีทุกตัวเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ใช้โกคูเป็นหลักนี่เองนะถ้าถามนะครับว่าตัวไหนโหดสุดในนี้เนี่ยก็อยู่แล้วนะครับ ราคาตั้ง 17,000เนี่ยเล่นโกคูไปเถอะตัวอื่นๆนะครับก็จะเป็นตัวพระรองลงมานะครับโอเคนะครับ ตอนนี้เราว้ามาอยู่กันที่ตัวเกมหลักแล้วนะครับ ซึ่งเทคนิคต่อไปที่ผมจะสอนนะครับก็คือเทคนิคบอลกระโดดนี่เองนะครับสำหรับบางคนเนี่ยก็อาจจะรู้เทคนิคบอลกระโดดแล้วเนาะแต่รอให้บอลมาถึงผมก่อนนะครับวิธีการกดบอลกระโดดนะครับคือเวลาที่เราใช้เทคนิคนี้เนี่ยบอลมันจะกระโดดขึ้นไปนะครับปกติเนี่ยบอลมันจะมาทางเรียบอย่างนี้ใช่ไหมเวลาเขาตีเนี่ยมันก็เรียบๆอย่างนี้นะครับแต่เวลาเราใช้บอลกระโดดเนี่ยบอลมันจะกระโดดขึ้นไปแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมบอลมันจะกระโดดขึ้นไปสูงมากเลยนะครับเพราะว่าเราเงยหน้าขึ้นแล้วก็ตีนี่เองนะครับนี่คือวิธีการบังคับบอลให้มันกระโดดนี่เองนะแล้วบอลกระโดดมีผลยังไงนะครับเวลาที่เราเนี่ยเล่นกับคนอยู่บางคนนะครับเขาจะมี sense ที่ไม่สามารถรู้ได้นะครับว่าบอลจะกระโดดแล้วเขาจะรับไม่ทันนะครับสมมุติว่าเขาอาจจะรู้นะครับว่าเขาต้องเนี่ยสมมติผม1-1กับคนนี้อยู่นะดูนะ แล้วผมใช้บอลกระโดดไปเนี่ยเห็นไหม เขาต้องตั้งสมาธิกับบอลไว้อย่างแบบอย่างจดจ่อเลยนะครับซึ่งบางทีเนี่ยบอลมันอาจจะแบบกระโดดสูงมากๆแล้วเขาอาจจะรับไม่ทันนะครับเขาอาจจะกดก่อนนะครับเพราะเขาคิดว่าบอลมันจะมาทางตรงอะเทคนิคต่อไปนะครับนั่นก็คือเทคนิคการใช้ประโยชน์จากกำแพงนี่นะครับท่านผู้ชมอย่างที่รู้ดีนะครับเกมนี้นะครับจะไม่เหมือน Blade Ball อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลาบอลที่โดนกำแพงเนี่ยบอลมันจะเด้งได้นี่นะครับไม่เหมือน Blade Ball นะเวลาบอลโดนกำแพงมันจะไม่เด้งนี่เองนะเทคนิคนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับมันจะเป็นเทคนิคการใช้ประโยชน์จากกำแพงนี่นะครับเวลาบอลมาเนี่ยเราก็เด้งไปให้ตรงกำแพงอย่างนี้นะสมมติโอ้ดิ้งบอลมันมาช้าไปนะครับถ้าบอลมันมาช้าอย่างนี้ผมเด้งไม่ได้นะบอลมันจะดูดคนนี่ เอาบอลเร็วๆหน่อยเอามันจะ1-1กับผมเนี่ยไอ้คนเนี้ย โอ้ยเกือบไปแล้วคือผมรอมานานแล้วนะครับเมื่อไหร่บอลมันจะมาเร็วๆหาผมสักทีผมจะได้โชว์เทคนิคกำแพงให้ดูนะครับซึ่งมันไม่มาแล้วช่างมันแล้วกันนะครับเทคนิคการชนกำแพงเนี่ยเอาง่ายๆนะครับเวลาบอลมันโดนกำแพงเนี่ยมันจะเด้งทำให้คู่ต่อสู้กะระยะเวลาได้ยากมากยิ่งขึ้นเอาแค่นี้แล้วกันนะครับวิธีการทำบอลโดนกำแพงเนี่ยก็คือเวลาบอลมันมาหาเรานะครับเราก็แค่เด้งหน้าไปหากำแพงบอลมันก็จะเด้งไปทางกำแพงเองนะครับเทคนิคต่อไปนะครับนั่นก็คือเทคนิคการใช้ skill นี่นะครับทุกคนเนี่ยต้องศึกษาทุกแชมเปี้ยนมาอย่างดีนะครับว่าแต่ละแชมเปี้ยนเนี่ยมี skill อะไรบ้างนะครับวันนี้ผมโดนแล้วตั้งทีนึงซึ่งการโดนถึงมันจะมีตั้ง3ชีวิตนะครับแต่การโดนแค่ทีเดียวเนี่ยมันอาจจะเป็นการตัดสินได้เลยนะเราต้องศึกษานะครับว่าตัวลูฟี่เนี่ยมี skill อะไรบ้างเวลาเขาจะใช้ skill เราจะได้เดาทางเขาถูกนั่นเองนะครับบอลกระโดดไปดูเทคนิคนี้ซิใช้ได้ผลไหม นี่บอลกระโดดไป อ่ะหนีบอลนั่นคืออีก skill หนึ่งของผมนะครับเห็นไหมหนีบอลแล้วสามารถใช้ skill นี้ได้แบบเท่ๆเลยแบบหลบบอลได้สบายนะครับ skill นี้ ไปเลยกะระยะเวลาดีๆนะครับเวลาบอลมาเราต้อง ตั้งสติไว้อยู่กับบอลนะครับอย่าวอกแวกถ้าวอกแวกอาจจะแพ้ได้เลย เพราะคนโหดๆเยอะนี่เห็นไหมผมวอกแวกไปทีนึงพูดเยอะอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละครับผม ตอนนี้ผมเหลือ1ชีวิตแล้วนะครับ มาดูกันว่าแค่ชีวิตเดียวผมสามารถชนะได้หรือเปล่าระหว่างนี้ผมก็จะสอนอีกเทคนิคหนึ่งไปเลยนะครับนั่นก็คือมุมที่เรายืนนี่เองนะครับท่านผู้ชมมุมที่เรายืนเนี่ยเราต้องยืนในมุมที่เห็นทุกคนได้อย่างชัดเจนในแมปนะครับไม่ยืนมุมแบบนี้นะถ้ายืนมุมแบบนี้บางทีอาจจะมีคนอยู่ข้างหลังเราเราอาจจะตั้งตัวไม่ทันก็ได้นะครับจะทำให้เราตีได้ยากแล้วก็เล่นได้ชนะแบบยากยิ่งขึ้นมากๆเลย เราก็เปลี่ยนมุมนะครับมายืนมุมนี้เห็นไหมผมก็เห็นทุกคนเหมือนเดิมนะครับ และพยายามอย่ายืนตรงกลางวงนะครับเพราะอะไรรู้ไหมดูนะครับคนที่ยืนตรงกลางวงเนี่ยมันจะถูกล้อมรอบไปด้วยศัตรูมากมายนะครับ ถ้าเขาพลาดแค่นิดเดียวคือข้างหลังอาจจะมา เรียบร้อยเขาได้เลยนะผมขอหนีก่อนตรงนี้อันตรายครับเพราะว่าเขาเหมือนจะจ้องเล่นงานผมไงไม่รู้บอลกระโดดไปเห็นไหมบอลกระโดดใช้ได้ผลแล้วเนี่ยต่อไปนะครับเทคนิคต่อไปคือแคมเมล่านี่นะครับเวลาเรามองหาบอลไม่เจอเนี่ยให้กดตรง ball cam ที่อยู่ตรงซ้ายมือนะครับมันจะทำให้เราแบบรู้เลยนะว่าบอลอยู่ตรงไหนเพราะกล้องมันจะดูดไปทางบอลเลยนะเห็นหันหลังมาอย่างนี้เห็นไหมบอลมันดูดเลย เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ถนัดแบบมองบอลนะครับหรือว่ายังไม่เก่งเนี่ยให้กด ball cam นะครับนี่คือเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะที่ช่วยได้โอเคนะครับก็เทคนิคสำหรับการเล่นให้ชนะ 100% เนี่ยมีประมาณเท่านี้นะครับก็สำหรับเทคนิคการเล่นมีประมาณเท่านี้นะครับก็สำหรับใครสงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะว่าพี่พูดไม่เห็นเข้าใจเลยไอ้ตรงนี้เนี่ยอธิบายใหม่ได้ไหมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ในคอมเมนต์นะครับก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะเล่นให้ดูนะครับว่าผมจะลองเอาเทคนิคของตัวเองมารวมกันแล้วเราเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าผมจะชนะหรือเปล่า เฮ้ยผมว่าเอานี้ทำเป็นไฮไลท์เลยดีกว่า เหมือนว่าผมจะเจอเซิร์ฟแต่คนโหดๆซะแล้วสิไม่แน่ใจนะครับว่าจะ รอดไปได้หรือเปล่านะเหมือนเซิร์ฟนี้คนโหดๆเพียบเลยนะครับ สังเกตนะครับว่าผมจะยืนอยู่ในทุกๆมุมที่มองเห็นทุกคนได้ทั่ว map นะครับผมจะไม่ยืนให้มีใครอยู่ข้างหลังผมเด็ดขาดเนาะลองสังเกตดูดีๆนะครับ นี่นะครับเมื่อกี้ผมก็โชว์เทคนิคคือการเล่นบอลใส่กำแพงให้เขารับได้ยากยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็คืออีกเทคนิคหนึ่งเห็นไหมคนเมื่อกี้เขาตายเลยนะ
Qu'est-ce qui m'arrive? Qu'est-ce que je représente? Qui je suis, putain? Va falloir que je me lève. Que je recommence à zéro.
นี่คือเทคนิคบอลกระโดดนะครับเห็นไหมบอลกระโดดใช้ได้ผลแบบ ง่ายๆเลยนะครับคือเทคนิคนี้อย่างที่ผมบอกไปว่ามันจำเป็นมากๆบอลกระโดดเนี่ย เดี๋ยวผมจะโชว์เทคนิคเด้งใส่กำแพงให้ดูนะครับมาว่าเขาจะรับทันหรือเปล่า รับทันนะคนนี้เห็นไหมเราเด้งใส่กำแพงได้ทุกที่เลยแล้วมันจะเด้งไปหาคนที่เราต้องการนะครับซึ่งตอนนี้ผมโดนลุมอยู่เห็นไหม เทคนิคนี้คือเราต้องมารวมกันนะครับถึงจะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะ Level up พอดี นี่นะครับ เทคนิคที่ผมสอนไปก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็จะทำให้เราชนะได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับใครชอบนี่อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้แบบผมทำโคตรนานนะครับ โอเคเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวเราลองสุ่มอีกทีดีกว่า คือเปิดตั้งแต่แรกมันไม่ได้อะไรเลยอ่ะอย่างน้อยขอดาบกลางก็พอละ โอเค อย่างน้อยเกมนี้ก็ยังจะพอให้ผมได้ดาบระดับแรอยู่นะครับ ก็ยังพอโอเคอยู่นะ